สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์ของเรากันอีกแล้วนะครับผมในวันนี้เนี่ยนะครับผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับเรือรบรุ่นใหม่ของทางจีนนะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าถึงแม้ว่าตอนนี้เราจะยังไม่มีข้อมูลเกี่ยวกับมันมากสักเท่าไหร่ แต่ก็ต้องบอกเลยว่าแนวคิดนะครับผมคอนเซปต์ของมันเนี่ยเป็นอะไรที่อาจจะเปลี่ยนนะครับผมการรบทางทะเลในอนาคตอันใกล้ไปเลยก็ว่าได้ มันคือเจ้านี่เลยนะครับผมเรือรบโดรน แต่ถ้าเป็นเรือรบโดรนธรรมดาเนี่ยก็มีการใช้งานกันในกองทัพเรือต่างๆ มากันเยอะและ แต่เรือรบโดรนอันนี้เนี่ยไม่ธรรมดา เพราะมันเป็นเรือรบโดรนสายเลือดใหม่ มันเป็นโดรนแบบ semi-submersible หรือกึ่งเรือดำน้ำที่มีระบบอาวุธ วี แอล เอส เหมือนกับเรือพิฆาตครับ เดี๋ยวเราพร้อมกันแล้วเนี่ยเรามารับชมรับฟังเรื่องราวเกี่ยวกับเจ้าเรือลำนี้กันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเนี่ยนะครับผมเราต้องบอกก่อนเลยว่าเราเนี่ยมีข้อมูลที่จำกัดมากๆเลยนะครับผมเกี่ยวกับเจ้าเรือรบลำนี้ ไม่มีภาพนะครับผมไม่มีคลิป ไม่มีข้อมูล แต่มันเป็นนะครับผมการวิเคราะห์จากภาพถ่ายทางดาวเทียม ที่ถ่ายติดมาได้แล้วหลุดออกมา โดยที่ข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับผมมาจากเว็บไซต์ Naval News นะครับก็เป็นเว็บไซต์ที่รวมข้อมูลนะครับผมเกี่ยวกับพวกทหารเรือเรือรบการรบทางทะเลต่างๆ ก็ลองไปหากันได้ไอเรื่องราวเกี่ยวกับเรือลำนี้เนี่ยก็เป็นหนึ่งในบทความของเว็บไซต์นี้นะครับด้วยความที่เรายังไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเกี่ยวกับเจ้าเรือลำนี้เนี่ยนะครับผมนอกจากภาพถ่ายดาวเทียมเนี่ยทำให้เราก็ไม่สามารถรู้ชื่อรุ่นของมันได้ แต่รู้ลักษณะของมันนะครับผมว่าอ่ามันเนี่ยถูกพบนะครับผมครั้งแรกที่อู่ต่อเรือหวงผู่นะครับผมในเมืองกวางโจวมันเนี่ยเป็นเรือที่มีขนาดเล็กจิ๋วมากเลย เมื่อเทียบกับเรือรบทั่วๆไป ประเภทเนี่ยนะครับผมมันเป็นเรือแบบไตรมารานครับหรือเรือที่มีลำตัว สาม ส่วน ความยาวของมันเนี่ยอยู่ที่ประมาณ หกสิบห้า เมตร แต่จุดที่เอ๊ะเนี่ยนะครับผมก็คือมันเนี่ยมีรูปทรงที่ผิดปกติมาก ลักษณะภายนอกเนี่ยนะครับผมเรือลำนี้เนี่ยมีลักษณะที่ยาวและเพรียวสุดๆทาสีดำนะครับผมหรืออาจจะเป็นสีเทาเข้ม และส่วนใหญ่เนี่ยถูกคลุมนะครับผมด้วยผ้าใบกันน้ำซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่ค่อยเกิดขึ้นนะครับผมในอู่ต่อเรือแห่งนี้ เรือเนี่ยมีลักษณะบางอย่างนะครับผมคล้ายกับเรือดำน้ำแต่มีทุ่นพยุงนะครับผมด้านข้าง สอง จุด และที่สำคัญเนี่ยนะครับผมมีโครงสร้างคล้ายกล่องขนาดใหญ่บนดาดฟ้าด้านหน้าครับ ซึ่งไอ้กล่องนั้นเนี่ยแหละครับผมที่เป็นจุดที่น่าสนใจของเรือลำนี้ แต่ก่อนที่เราจะพูดถึงมันเนี่ยนะครับจากโครงสร้างส่วนบนหรือ superstructure ของมันเนี่ยที่เล็กและแคบเนี่ยชี้ให้เห็นว่าเรือลำนี้เนี่ยอาจจะเป็นเรือไร้คนขับหรือ ยู เอส วี นะครับผมพูดง่ายๆเนี่ยก็คือโดรน หรือไม่แน่ก็อาจจะใช้ลูกเรือที่น้อยมากๆ เพราะเมื่อเทียบกับเรือในขนาดที่ใกล้เคียงกันหรือเรือดำน้ำนะครับผมลำตัวเนี่ยมันแคบเกินไปสำหรับที่มนุษย์เนี่ยจะสามารถใช้งานนะครับผมพื้นที่ปฏิบัติภารกิจและยังชีพเป็นเวลาหลายๆวันได้ เขาเลยคิดกันว่านี่เนี่ยน่าจะเป็นโดรนนะครับ โดยการใช้งานของมันเนี่ยนะครับผมทฤษฎีหลักเลยเนี่ยมันเนี่ยถูกเรียกว่าเป็น Arsenal Ship หรือเรือคลังแสงนั่นเอง ชื่อที่เขาตั้งกันให้นะครับผมในบทความนั้นเนี่ยคือ Semi Submersible Arsenal Ship เรือประเภทนี้เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นคลังกระสุนลอยน้ำครับที่ออกแบบมาเพื่อบรรทุกขีปนาวุธโจมตีภาคพื้นดินจำนวนมากจำไอ้กล่องที่ผมบอกเมื่อกี้ได้ไหมครับเขาเชื่อกันว่าไอ้กล่องนั้นเนี่ยแหละที่จะเป็นตัวคลังเก็บกระสุนคลังเก็บจรวดซึ่งก็มีลักษณะนะครับผมในการยิงแบบแนวดิ่งหรือ วี แอล เอส Vertical Launch System แต่ที่บอกนะครับผมว่ามันเป็นเรือคลังกระสุนเนี่ยก็คาดกันว่านะครับผมเรือลำนี้เนี่ยจะปฏิบัติภารกิจด้วยตัวเองนะครับผมไม่ได้เพราะก็ปราศจากนะครับผมอุปกรณ์ที่มีความสำคัญสำหรับการใช้งานโจมตีเป้าหมายนะครับผมอย่างเช่นพวกระบบเรดาร์ระบบอิเล็กทรอนิกส์ต่างๆมันเนี่ยนะครับผมน่าจะต้องถูกใช้งานร่วมกับเรือรบหรือได้รับข้อมูลเป้าหมายจากหน่วยอื่นๆมาคิดกันตรงนี้เนี่ยนะครับผมมันอาจจะเป็นอะไรที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อทดแทนจุดอ่อนของเรือรบในปัจจุบันที่มีนั่นก็คือเรื่องของการเติมกระสุนในระบบ วี แอล เอส นะครับผมหรือไอท่อยิงแนวดิ่งเนี่ยเป็นเรื่องที่ทางกองทัพเรือจีนเนี่ยอาจจะยังทำไม่ได้หรือทำได้อยู่จำกัดมากๆเพราะฉะนั้นวิธีก็ง่ายๆเลยก็แค่มีเรืออีกลำนะครับผมที่ทำหน้าที่เป็นคลังกระสุนนะครับผมแบกแล้วก็ยิงแทนให้ในขณะที่การชี้เป้านะครับผมการติดตามเป้าหมายเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของเรือรบหลักไปและดูจากขนาดแล้วเนี่ยนะครับผมที่มีขนาดที่เล็กกว่าเรือรบทั่วๆไปมากและก็น่าจะตัดนะครับอุปกรณ์หลายอย่างที่จำเป็นบนเรือรบทั่วๆไปออกไปเนี่ยทำให้มันเนี่ยนะครับผมสามารถถูกผลิตออกมาในจำนวนที่เร็วกว่าเรือทั่วๆไปซึ่งเจ้าลำนี้นะครับผมที่อู่ต่อเรือหวงผู่เนี่ยอาจจะเป็นรุ่นต้นแบบหรือ prototype ที่ทางจีนเนี่ยซุ่มสร้างซุ่มพัฒนาอยู่นั่นเองซึ่งการที่เราเห็นเรือลำนี้โผล่มาในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันมีนัยสำคัญอะไรบ้างนะครับบทความเนี่ยเขาได้ตั้งข้อสังเกตว่าเรือลำนี้เนี่ยดูเหมือนนะครับผมจะเป็นแค่แนวคิดที่กองทัพเรือตะวันตกยังร่างอยู่บนกระดาษเท่านั้นเองสะท้อนให้เห็นว่าการรบทางทะเลเนี่ยนะครับผมจีนเนี่ยมีความก้าวหน้าและมีความซับซ้อนของนวัตกรรมทางการทัพเรือที่กำลังเร่งโตแบบก้าวกระโดดจากเดิมจีนนำอเมริกาไปแล้วเรื่องจำนวนตอนนี้เนี่ยจีนกำลังไล่ตามมาติดๆแล้วนะครับผมเรื่องของเทคโนโลยีและนวัตกรรมใหม่ๆรวมไปถึงการใช้ระบบไร้คนขับด้วยแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมข้อมูลต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็เป็นแค่การวิเคราะห์จากภาพถ่ายทางดาวเทียมเท่านั้นแต่ก็ยังมีทฤษฎีความเป็นไปได้อื่นๆอีกนะครับผมที่เรือลำนี้เนี่ยอาจจะเป็นโดรนบรรทุกโดรนเป็นเรือบรรทุกโดรนที่ใช้บรรทุกโดรนแบบหลายใบพัดนะครับผมขนาดใหญ่หรือโดรนแบบปีกตรึงซึ่งคอนเซปต์นี้เนี่ยตอนนี้ก็มีใช้งานกันแล้วในหลายกองทัพหรืออาจจะเป็นเรือขนส่งกึ่งดำน้ำที่ออกแบบมานะครับเพื่อบรรทุกโดรนอื่นๆที่ไม่ใช่โดรนอากาศยานแต่เป็นโดรนผิวน้ำนะครับผมหรือโดรนใต้น้ำเพื่อขยายระยะปฏิบัติการของเจ้าโดรนเหล่านั้นนั่นเองหรืออาจจะเป็นเรือขนส่งสำหรับหน่วยรบพิเศษหรือกำลังพลขนาดเล็กนะครับผมก็เป็นได้เพราะมันก็จะมีความได้เปรียบในเรื่องของความเร็วจากโครงสร้างของมันนะครับผมที่มีลักษณะยาวเพรียวและเป็นแบบไตรมารานเนี่ยก็อาจจะได้ประโยชน์แบบนั้นแต่เขาก็เชื่อว่ายังไงเนี่ยนะครับผมมันก็คงเป็นเรือกึ่งดำน้ำที่ติดตั้งระบบ วี แอล เอส Vertical Launch System ไว้นั่นแหละครับทุกคนก่อนนี้แหละครับผมเป็นเรื่องราวสั้นๆเล็กๆน้อยๆที่เอามาฝากทุกคนกันในวันนี้ถ้าเกิดอยากฟังเรื่องราวไหนกันอีกเนี่ยก็ ลองคอมเมนต์ขอเรากันมาได้เลยนะครับวันนี้ขอลาไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผม bye bye ครับสวัสดีครับขอบคุณมากเลยนะครับ
ก่อนจากกันไปเนี่ยนะครับผมเชื่อว่ามีหลายคนเนี่ยนะครับผมชอบในเรื่องของประวัติศาสตร์แล้วก็อยากลองทำ YouTube ของตัวเองขึ้นมานะครับผมแต่ยังไม่มีประสบการณ์ในเรื่องของการตัดต่อไม่ว่าจะเป็นตัดต่อคลิปหรือว่าการทำหน้าปกยังไงให้มันน่าสนใจให้มันดึงดูดคนเข้ามาดูซึ่งผมต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยนะครับผมก่อนที่จะเริ่มทำช่อง History World เนี่ยก็ไม่มีนะครับประสบการณ์ในด้านนี้เลยซึ่งผมเนี่ยได้ไปเรียนรู้นะครับผมวิธีการตัดต่อเนี่ยมาจากคอร์สเรียนจาก Future Skill ซึ่ง Future Skill เนี่ยนะครับผมก็เป็นเว็บไซต์ที่รวบรวมคอร์สเรียนต่างๆจากหลายสายงานอาชีพมากๆเลยตั้งแต่การเขียนโปรแกรมการตลาดการหัดทำธุรกิจไปจนถึงนะครับผมครีเอทีฟอย่างการตัดต่อคลิปการใช้ Photoshop ซึ่งผมเนี่ยได้เรียนรู้การใช้โปรแกรม Adobe Premiere Pro เนี่ยนะครับผมจาก Future Skill เนี่ยแหละจนสามารถเรียนรู้จนใช้งานนะครับผมตัดต่อคลิปออกมาได้ทุกวันเรียกได้ว่ามีแทบจะทุกอย่างเลยนะครับผมวิชาต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเลือกเรียนกันได้ตามความต้องการของตัวเองเลยซึ่งทางเราเนี่ยนะครับผมก็มีโค้ดส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับใครที่อยากซื้อแพ็กเกจหนึ่งปีเรียนคอร์สไหนก็ได้เรียนกี่ครั้งก็ได้จ่ายเพียงก้อนเดียวนะครับผมจากราคาเต็มเนี่ย เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาทแต่เราให้ส่วนลดไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทเท่านั้นเองเพียงแค่คุณใส่โค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History W นะครับผมตามนี้เลยก็จะได้รับส่วนลดตรงนี้ทันทีหรือถ้าเกิดใครไม่อยากจ่ายเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะครับผมอยากเรียนแค่วิชาเดียวเนี่ยก็มีส่วนลดเหมือนกันนะครับผมไม่ว่าจะวิชาไหนเนี่ยใส่ส่วนลด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ History ดับเบิลยู หนึ่ง ลดไปเลยนะครับผมหนึ่งร้อยบาทจากคอร์สไหนๆก็ตามคุ้มค่าสุดๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันสามารถสร้างอาชีพให้เราได้จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรและเราชอบแบบไหนก็ไปเลือกหาเลือกดูเลือกเรียนรู้กันได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากสิ่งดีๆไว้ก่อนจากกันเพียงที่นี้แล้วกันขอบคุณมากเลยครับลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ